สวัสดีครับ ก่อนหน้านี้ผมได้แนะนำหลาย ๆ วิธีในการดาวน์โหลดวิดีโอจาก Facebook กันไป มีเพื่อน ๆ หลายคนสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาว่า ถ้าจะดาวน์โหลดวิดีโอจาก Facebook Reel ต้องทำยังไง สามารถดาวน์โหลดได้ไหม จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า ทำได้ครับ ทำได้ง่าย ๆ ทำได้ฟรี ไม่ต้องลงแอปอะไรเพิ่มให้เปลือง memory ไปดูวิธีกันเลยครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆ เปิดแอป Facebook เปิดไปยังคลิปวิดีโอ Reel ที่ต้องการดาวน์โหลด จากนั้นแตะปุ่มรูปจุด 3 จุดด้านล่าง ในเมนูที่แสดงขึ้นมาเลือกคำสั่งคัดลอกลิงก์ จากนั้นเปิดแอป Safari แล้วเปิดไปยังเว็บไซต์ snapsave.app ลิงก์ของเว็บไซต์นี้จะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่หาตำแหน่งคำอธิบายใต้คลิปไม่เจอ สามารถดูวิธีได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ครับ เมื่อเปิดเว็บเพจขึ้นมาแล้ว ให้แตะในช่อง Page Video URL Facebook คีย์บอร์ดจะแสดงขึ้นมา ให้เพื่อนๆแตะในช่องป้อนข้อมูลอีกครั้ง ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะคำสั่งวาง เพื่อวางลิงก์ที่เรา Copy มา แล้วแตะปุ่มดาวน์โหลดสีเขียวทางด้านขวา แล้วรอสักครู่ครับ เพื่อให้ทางเว็บเตรียมลิงก์ในการดาวน์โหลดวิดีโอให้กับเรา จากนั้นรายการตัวเลือกคุณภาพของวิดีโอจะแสดงขึ้นมา เพื่อนๆต้องการดาวน์โหลดไฟล์คุณภาพเท่าไหร่ ให้แตะปุ่มดาวน์โหลดทางด้านขวาได้เลยครับ โดยยิ่งคุณภาพสูงขึ้น ขนาดของไฟล์ก็จะใหญ่ขึ้นตามไปด้วยนะครับ เมื่อแตะปุ่มดาวน์โหลด กรอบข้อความถามยืนยันจะแสดงขึ้นมา ให้แตะดาวน์โหลด การดาวน์โหลดจะเริ่มต้นขึ้นทันที โดยไฟล์จะถูกดาวน์โหลดไปเซฟเก็บไว้ในแอปไฟล์ของ iOS โดยอัตโนมัติ เพื่อนๆจะสังเกตได้จากสถานะที่แสดงในแถบป้อนลิงก์ของ Safari เมื่อการดาวน์โหลดสำเร็จเรียบร้อย ปุ่มวงกลมสีน้ำเงินที่มีรูปลูกศรชี้ลงจะแสดงขึ้นมา ให้แตะบนปุ่มนี้เพื่อเปิดเมนูได้เลยครับ ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะรายการดาวน์โหลด รายการไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไปจะแสดงขึ้นมา ซึ่งเพื่อนๆสามารถแตะบนไฟล์เพื่อเปิดดูได้เลยครับ ในหน้าจอนี้ถ้าเพื่อนๆต้องการเซฟวิดีโอไปเก็บไว้ในแอปรูปภาพ ให้แตะปุ่มแชร์ด้านล่าง ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะคำสั่งบันทึกวิดีโอ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ เมื่อเราลองย้อนกลับไปเปิดแอปรูปภาพ ก็จะเห็นว่าวิดีโอที่เราเซฟจะสามารถเปิดดูได้จากแอปรูปภาพได้แล้วครับ อย่างไรก็ตามมีเรื่องสำคัญที่เพื่อนๆอย่าลืมว่า ตามปกติแล้วการดาวน์โหลดไฟล์ผ่านแอป Safari ไฟล์จะถูกเซฟเก็บไว้ในแอปไฟล์โดยอัตโนมัติ ถ้าเพื่อนๆเซฟไฟล์วิดีโอเก็บไว้ในแอปรูปภาพด้วย ก็จะมีไฟล์ซ้ำกัน 2 ที่ทำให้เปลือง memory ของเครื่องนะครับ ถ้าเลือกที่จะเซฟวิดีโอเก็บไว้ในแอปรูปภาพเพื่อให้เปิดดูได้ง่ายๆ แนะนำว่าอย่าลืมไปลบไฟล์วิดีโอที่เซฟในแอปไฟล์ออกด้วยนะครับ จะได้ไม่ซ้ำซ้อนกัน วิธีลบก็ง่ายๆ ให้ย้อนกลับไปยังแอป Safari แตะเสร็จสิ้นเพื่อปิดหน้าจอแสดงวิดีโอก่อนครับ จากนั้นแตะไอคอนรูปแว่นขยายทางด้านขวาของรายการดาวน์โหลด แอปไฟล์จะเปิดขึ้นมา พร้อมแสดงไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาทันที เพื่อนๆสามารถแตะบนไฟล์วิดีโอค้างไว้ ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะคำสั่งลบเท่านี้ก็เรียบร้อยครับ อยู่ที่เพื่อนๆเลือกได้เลยว่าดาวน์โหลดวิดีโอ Reel มาแล้ว จะเก็บไว้ในแอปไฟล์เลย หรือจะเลือกเซฟเก็บไว้ในแอปรูปภาพ แล้วลบจากแอปไฟล์ก็ได้ เลือกใช้ได้อย่างยืดหยุ่นครับ ด้วยวิธีง่ายๆนี้การเซฟวิดีโอ Facebook Reel บน iPhone และ iPad ก็ทำได้ง่ายๆ และทำได้ฟรีแล้วครับ เพื่อนๆ อย่าลืมไปใช้กันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ